สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ วันนี้เอาซิ่นหมักโคลนนะคะมาให้ชมค่ะ อยากบอกว่าแต่ละผืนก็ลักษณะนุ่มทิ้งตัวใส่สบายนะคะ ผืนนี้เห็นดอกไหมคะ ดอกก็จะยกสีเทาบนพื้น ออกสี พีชค่ะ ชมพูอมพีชนะคะ ดอกเล็กๆค่ะ แล้วก็ต่อเชิงแบบสไลด์เฉดสีสวยงามมากค่ะ เห็นไหมคะ เชิงก็จะออกเป็นสีกะปิกะปิแล้วก็สีเขียวสีฟ้านะคะ นกอยากให้เห็นผ้าใกล้ๆน้องมีความสวยมาก แล้วก็เนื้อนุ่มใส่สบายส่วนพื้นที่2นะคะ ที่มาให้ชมสีสวยหวานมากเลยค่ะ หัวซิ่นก็จะออกเป็นสีโอรสนะคะ แล้วนี่ค่ะ โอรสต่อกับตัวซิ่นพื้นจะออกอมชมพูนะคะ แล้วก็ยกดอกด้วยสีเหลือง เหลืองไข่ค่ะ พอถ่ายรูปโดยรวมแล้วน้องออกมาเป็นสีโทนโอรสค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นดอกเล็กๆ อันนี้จะเป็น2ลายในผืนเดียวกันนะคะ อยากให้เห็นผ้าใกล้ๆงานชัดๆนี่ค่ะ ส่วนเชิงก็จะเป็นงานสไลด์เฉดสีนะคะ ทั้งผืนเนี่ยคือทอมือแล้วก็เอาหัวตัวเชิงค่ะ มาต่อกันให้เป็น1ผืนปูกาวเรียบร้อยพร้อมสวมใส่ค่ะ อยากบอกทุกผืนนี่คือแบบว่าสวยงามจริงๆนะคะ ส่วนผืนนี้ก็จะพิเศษนิดนึง ดูแล้วออกเป็นโทนสีน้ำตาลใช่ไหมคะ อันนี้หัวก็จะเป็น สีออกอมชมพูนะคะ ส่วนตัวของตัวซิ่นผืนนี้สวยมากนะคะ น้องพื้นจะออกสีชมพูโอรสแล้วก็ยกดอกด้วยน้ำตาลทองค่ะผืนนี้ สวยจริงๆค่ะ นกบอกเลยค่ะ แล้วก็ต่อเชิงสไลด์เฉดสีเบาๆแบบนี้ค่ะ ฟ้า แล้วก็โทนชมพูเนี่ย นกอยากบอกผืนนี้สวยจริงค่ะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ดูหรูดูดีมากค่ะ แล้วผืนต่อไปอันนี้ก็จะอมสีม่วงๆนะคะ อันนี้ นี่ค่ะ หัวก็ม่วงเผือกอะค่ะ ดูแล้วเหมือนม่วงเผือกเห็นไหมคะ หัวก็ ออก เป็นงานที่ว่าทอผสมระหว่างเส้นฝ้าย อันนี้พื้นเนี่ยสีม่วงแล้วก็ยกดอกด้วยสีเหลืองค่ะ เห็นไหมคะว่าน้องสวยจริงๆ แล้วก็เป็นลายดอกบัวด้วยค่ะ ลายนี้เป็นลายแบบดูแล้วเป็นลายแบบโบราณนะคะ สวยจริง แล้วก็เชิงก็สไลด์เฉดสีเหมือนกัน ลักษณะของซิ่นหมักโคลนคือไม่ให้จืดจนเกินไป ก็คือเราก็เล่นที่เชิงซิ่นให้เป็นงานสไลด์เฉดสี คือให้มีสีสันเติมนิดนึง ไม่งั้นก็จะเป็นแบบว่าสีเดียวกันหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีกพื้นหนึ่งที่มาให้ชมกันนี่เลยค่ะ ผืนนี้ก็ออกเป็นโอรสนะคะ เห็นไหมคะว่า ผ้าบ้านเราสวยจริงๆ หัวก็จะออกเป็นครีมเทาค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือยกพื้นโอรส ยกดอกโอรสนะคะ น้องก็จะนี่ค่ะ สีละมุนมากขอบอก สวยจริงๆค่ะผืนนี้เรียบเรียบแต่ดูดีค่ะ นกอยากบอกค่ะ แล้วก็เชิงก็เหมือนกัน เหมือนที่นกบอกว่าเสน่ห์ของซิ่นหมักโคลนคือเติมสีสันให้เชิงซิ่นนิดนึงค่ะ ก็จะได้มีความสวยงามค่ะ